ใส่มันคำใหญ่ๆเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันยามมื้อเช้าอีกแล้วครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวเช้าครับ ซุปหน่อไม้อีกแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นเมนูมักปานใดเด้อครับแต่ว่าเงินเดือนบ่ทันออกครับพี่น้อง เอากินจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องนี่ผักเกษตรก็มีครับ ผักครับงามๆ เอาพาพี่พาน้องมา กินซุปหน่อไม้แซ่บๆครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆโลดครับ หิวข้าวยามมื้อเช้าครับ ครับพี่น้อง ใส่มันคำใหญ่ๆโลดครับ